แฟนๆนักอ่านของพงศกรต้องไม่พลาด เพราะนี่คือนวนิยายเรื่องล่าสุดจากซีรีส์เจ้าสาวต้องสาปเรื่องหงสาพิศุทธิ์จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร Grooveสรุปให้แล้วครับ ถ้าจู่ๆคุณได้รับความสามารถพิเศษในการมองเห็นคนตาย คุณจะทำอย่างไร มุกจันทร์บังเอิญไปสวมมงกุฎหงส์จากร้านเจ้าสาวต้องสาปและนั่นทำให้เธอมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนแปลงไป และโชคชะตาก็ยังพาเธอเดินทางไปถึงเซี่ยงไฮ้และที่นั่นเธอได้พบกับชายหนุ่มสองคน หยางหุยหมิ่น และหลี่หลิวหยาง ชายหนุ่มสองคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาติกำเนิดที่ลึกลับของตัวเธอ และนั่นอาจจะมีเพียงมงกุฎหงส์เท่านั้นที่ช่วยให้เธอค้นพบความจริงได้ หงสาพิศุทธิ์เป็นเรื่องที่ 2 จากซีรีส์เจ้าสาวต้องสาปซึ่งเรื่องแรกคือพรางพัตตาและดานิดานางเอกของเราได้ผ้าคลุมจากเวนิสมานะครับที่ทำให้เธอล่องหนได้ ส่วนเรื่องนี้มุกจันทร์ได้มงกุฎหงส์มาจากร้านเจ้าสาวต้องสาปที่เยาวราชทำให้เธอมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และนั่นก็ทำให้เธอพบกับความจริงที่เจ็บปวด จริง ๆ แล้วความจริงอาจไม่โหดร้ายเท่ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจคน และนี่คือนิยายจากพงศกรที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ